รายงานผลการดำเนินงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านวังชะโอน อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง โรงเรียนบ้านวังชะโอน โรงเรียนดีของชุมชน โรงเรียนบ้านวังชะโอน ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่ สิบ ตำบลวังชะโอน อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านวังชะโอน ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้เป็นไปตามจุดเน้นการพัฒนาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานต้นสังกัด ในด้านความปลอดภัย ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และด้านการพัฒนาครู เพื่อตอบสนองนโยบาย หน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง และครอบคลุมในทุกมิติ ทั้งในด้านความปลอดภัย ด้านการให้โอกาส ด้านคุณภาพ ด้านประสิทธิภาพ โดยได้รับความร่วมมือในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดการศึกษา และในส่วนของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านวังชะโอน คณะกรรมการโรงเรียน คณะกรรมการที่ปรึกษา และคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ศิษย์เก่า หน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษา ดังมีผลการดำเนินงานต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้มีการปรับปรุงอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม รวมไปถึงวัสดุให้มีความพร้อมใช้งาน เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนและครู เช่น การซ่อมบำรุง ซ่อมแซมรถรับส่งนักเรียนให้มีความปลอดภัยก่อนนำไปใช้ การทำความสะอาดเครื่องกรองน้ำ การปรับปรุงโรงจอดรถในโรงเรียน การซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า พัดลม การซ่อมสนามเด็กเล่น การปรับปรุงพื้นที่บริเวณต่างๆ ภายในโรงเรียนให้มีความปลอดภัย การนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยในด้านต่างๆ เช่น การอบรมวินัยจราจร การอบรมแผนเผชิญเหตุ หนีซ่อนสู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ในเบื้องต้น สอง ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนบ้านวังชะโอนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมยกระดับคุณภาพผู้เรียนในกิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรม English Camp กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ กิจกรรมสภานักเรียน และกิจกรรมอื่นๆ เป็นต้น สาม การพัฒนาการเรียนการสอนและการพัฒนาครู โดยส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การส่งเสริมพัฒนาครูให้มีทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดการเรียนการสอน การจัดทำนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน และการวัดผลประเมินผลอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายในการยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านวังชะโอน มุ่งเน้นการจัดการศึกษาเชิงรุก ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมพหุปัญญารายบุคคล เปิดโอกาสให้ผู้เรียนแสดงความสามารถและความถนัดของแต่ละบุคคล ในเวทีแสดงศักยภาพของผู้เรียนที่หลากหลาย เช่น งานเปิดโลกการเรียนรู้มุ่งสู่ศักยภาพของผู้เรียน หรือศิลปหัตถกรรมนักเรียน การสอบแข่งขันนักเรียนยอดปัญญา การเข้าร่วมงานเปิดบ้านวิชาการของโรงเรียนระหารวิทยา และการแข่งขันกีฬานักเรียนเป็นต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้ภาพความสำเร็จของนักเรียน คณะครู และสถานศึกษา ดังต่อไปนี้ ด้านผู้เรียน หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ สิบ รายการ ในการแข่งขันงานเปิดโลกการเรียนรู้มุ่งสู่ศักยภาพของผู้เรียน หรือศิลปหัตถกรรมของนักเรียน สอง รางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศ การแต่งกลเรียงความคัดลายมือระดับเขตพื้นที่ สาม รางวัลชนะเลิศ ห้า รายการ ในกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการที่โรงเรียนระหารวิทยา สี่ รางวัลชนะเลิศและคะแนนสูงสุดวิชาการ เก้า รายการ ในการแข่งขันสอบนักเรียนยอดปัญญา ห้า นักเรียนชั้นม สาม สอบเข้าศึกษาต่อโรงเรียนสตรีนครสวรรค์หนึ่งคน โรงเรียนสวนกุหลาบหนึ่งคน โรงเรียนนวมินทร์นครสวรรค์สองคน และโรงเรียนระหารวิทยาห้าคน ด้านครู หนึ่ง รางวัลครุชนคนคุณธรรม ระดับเขตตรวจราชการจำนวนหกคน สอง รางวัลนวัตกรรมส่งเสริมคุณธรรมของศึกษาธิการจังหวัดจำนวนหกคน สาม รางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ของศึกษาธิการจังหวัดจำนวนสามคน สี่ รางวัลครูที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศในด้านการวัดผลและการประเมินผลระดับเขตพื้นที่จำนวนหกคน ห้า รางวัลครูผู้ฝึกสอนในการแข่งขันงานเปิดโลกการเรียนรู้มุ่งสู่ศักยภาพผู้เรียน จำนวน สิบห้า คน หก รางวัลชนะเลิศ ครูดีในดวงใจ ระดับเขตพื้นที่จำนวน หนึ่ง คน ด้านสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลระดับยอดเยี่ยมการคัดเลือกสถานศึกษา ไอ คิว เอ Awards ระดับสพท สอง รางวัลคลิปภาพยนตร์สั้นยอดเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับสพท สาม รางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสด้านวิชาการระดับชาติ สี่ รางวัลรองชนะเลิศต้นแบบสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่ ห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวด To be Number One ระดับอำเภอ หก โรงเรียนที่มีคะแนนสูงสุด โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา นักเรียนยอดปัญญา โรงเรียนบ้านวังชะโอน มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมถึงการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนในทุกมิติ เพื่อให้ผู้เรียนในชุมชนได้รับโอกาสและความเท่าเทียมกันทางการศึกษา โรงเรียนบ้านวังชะโอน โรงเรียนดีของชุมชน